ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียค่ะ
แทสเมเนียค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะพามาเที่ยวที่ <laughs> พวกเราพามาเที่ยวที่ลาเวนเดอร์ฟาร์มนะคะ ที่มีที่เดียวในเกาะทัสมาเนียนะคะ น้องจอยเคยมายังคะ
ยังไม่เคยมาค่ะ
ครั้งแรกนะคะแล้วก็พี่ลินาก็ยังไม่เคยเอ้ยเคยมาครั้งหนึ่งยังไม่เคยมานานแล้วค่ะ
ครั้งแรกค่ะ ยัง นานแล้ว
แล้วก็ตากล้องนาริชานะคะ never been here before
Yeah.
ค่ะน้องจากเกาหลีนะคะ ยังไม่เคยมาก็เลยพามาเที่ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุ่งลาเวนเดอร์กลิ่นหอมลาเวนเดอร์มากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่า เราจะพาไปเที่ยวตรงนี้ตรงไหนกันมั่งเนาะว่ามีอะไรมั่งนะคะ ตามไปดูกันเลยจ้า
จ้า Let's go.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งลาเวนเดอร์ฟาร์มนะคะ ของเกาะทัสมาเนียนะคะ ที่นี่เปิดทำการ เจ็ด วันนะคะ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ การในการเข้าชมทุ่งลาเวนเดอร์ฟาร์มนะคะ คนในเกาะทัสมาเนียไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ผู้ใหญ่เสีย ยี่สิบ เหรียญต่อคนนะคะ
สาวๆนะคะ สวยงามนะคะ เลิศค่ะ
No color is don't worry because we have color.
Everyone have for many colorful. Have look joy. Have look Linda. <laughs> Have look Nanisha. <laughs> Many color. ยิ้ม เราสี่สาวนะคะ มาเที่ยวลาเวนเดอร์ฟาร์มกันค่ะ สวยงามค่ะ Let's go นิชา Lovely. ทำทำรูปหัวใจหน่อย mini heart
Mini heart นี่หว่า
mini heart อย่างนี้อย่างนี้อ่ะฮะ
What what are you doing? Okay.
อือหือหอม It's okay.
Yeah.
เราจะตัดลาเวนเดอร์แล้วนะคะ เพราะว่ามันแก่แล้วนะคะอือหือสวยนะคะ คุณน้องจอยขาร่มกระสีสวยนะคะ ตอนนี้เขากำลังตัดนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัดลาเวนเดอร์แล้วนะคะ เนี่ย เรามาตอนมันแก่แล้ว เราเดินลาเวนเดอร์ฟาร์ม
ทุ่งลาเวนเดอร์ฟาร์มนะคะ ควรมาประมาณเดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าความผันผวนของทุ่งลาเวนเดอร์ฟาร์มนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและปริมาณน้ำฝนนะคะ ธรรมดาเดือนที่พิมพ์ไปนี่คือประมาณ สิบแปด วันที่ สิบแปด เดือนมกรานะคะ ธรรมดานี่จะสวยนะคะ ปีนี้ฝนตกน้อยมากนะคะ แห้งแล้ง เลยก็ต้อง เอ่อ ลาเวนเดอร์ฟาร์มเลยสีไม่ค่อยสวยนะคะ อยู่ที่สภาพอากาศด้วยค่ะ ไม่มีฝนนะคะ
ทำไม เออแล้วเลยนิชา <laughs> ให้มันเฮฮาปาร์ตี้ เอ๊ ความสวยงามค่ะ ร้อนก็ไม่หยั่นนะคะ เห็นไหมคะ สวยเนาะสวยเนาะ งามเนาะงามเนาะ ไม่มีใครยอยอตัวเองนะคะนี่แหละค่ะความสวยงามนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้องๆเขาก็เดินกันไปแล้วนะคะ เนี่ย สวยจริงๆเนี่ยค่ะเขาตัดแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ เมื่อกี้ไม้มีอยู่ทีนี้เขาก็เขาได้กลิ่นหอมลาเวนเดอร์มากเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตรงด้านหน้าพิมพ์นี่คือเขาตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นไม้นี้ใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะสวย
Yeah, we have to do like this.
I think
Five people, I think.
ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว very big นะคะ yummy
ไอติมแท่งนี่เลียกันตลอดทางเลยเนาะ
อร่อยนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ ทำไม โอเค ค่ะ ทำไม โอเค เราก็มาปิกนิกนะคะที่ลาเวนเดอร์ฟาร์มนะคะ เราไม่เข้าไปเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โรคระบาดเยอะนะคะ อาหารป่าข้าวป่านะคะ Yummy นิชาอืม very good หิวค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเช้านะคะ เราก็กินนะคะ ด้านตรงนี้ก็คืออะไรนะคะลาเวนเดอร์นะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะ
ไปใส่ในตู้หอมดี
เอาไหม
หนูเอาไปสองนี่หรือเปล่าวะหนูจะไปใส่ในตู้มันหอมดี
เดี๋ยวพี่จะซื้อ ดูยิ้ม เออให้เห็นนะคะ สวยงามค่ะ โอเคนะคะ สวยงาม ถึงว่ากลิ่นหอมไง
เออเขาเอาใส่ไปนั่นเขาก็เอาน้ำมันมันออก
เออ ถึง
น้ำมัน
เออ ถึงว่ากลิ่นหอมเนาะ เดี๋ยวอะ
ต้องสวมหน้ากากใส่หาเข้าหากัน แต่ก่อนไม่ต้องสวม เพราะว่าคน
ตอนนี้เราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันแล้วนะคะ ด้านหลังพวกเรานี่ก็คือที่ทำน้ำมันหอมลาเวนเดอร์นะคะ
ดี
เรามาเมื่อกี้ถึงว่ากลิ่นหอมมากค่ะ เห็นไหมคะ น้องจอยก็ไปเหมามาแล้วนะคะสบู่ใช่ป่ะจอยเหมาอะไรมา
เพราะว่ากินตัวแรงเหลือเกินคุณจอย
ได้ค่ะต้องดับกลิ่นค่ะ
ต้องหาสบู่ต้องดับ
ต้องหากินนี่ค่ะ น้องจอยก็ไปเหมามานะคะ
ดับกลิ่นค่ะ
มาแล้วเราต้องมาอุดหนุนนะคะที่นี่
อยากไปช่วยไหมล่ะ
ไม่นะคะ
ไม่เอา
ฮัลโหลเอ้ย <laughs> สนุกมากเลยนะคะ แต่วันนี้ที่มาเนี่ยอ่าดอกมันร่วงไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังเก็บกันอยู่นะเอ้ย
ไม่ร่วงสีมันมันหมด
สีมันเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่ามันแก่แล้วนะคะ
สีเปลี่ยน
วันนี้ก็ต้อง thank you for นาริชา and ขอบคุณพี่ลินานะคะ ที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปเพราะวันทั้งร้อน แล้วก็แต่ละคนก็หิวข้าวกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวด้วยกันในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียค่ะ
ทัสมาเนีย
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปต่อนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อใช่ไหมพี่ลินาเนาะเพราะเดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปนะคะ ที่เราจะไปไหนกันต่อนะคะ ตามไปดูอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะเอ้าโอ้อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดชอบกด
โอเค
ไลค์ถ้าเกิดใช่กดแชร์ ถ้าเกิดรักกันเป็นนานๆก็ต้องกดติดตามนะคะ กิ๊ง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 